โอ้ย เหี้ย
ใช่เหรอ
กูเป็นกู
มัน
น่าจะพอๆกันอ่ะ เออ
<laughs> พอกันเพราะเน็ตค่ายเดียวกันเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ย
ราคาเดียวก
สภาพ
ันก็พอๆกันอะคุณภาพ หรือว่าเราซื้อเนี่ย
ใหญ่
ติดตั้งเนี่ยมามารุ่นเดียวกันวะ ว่า
เคเอาจะเป็นมี dusk มี night มี
กูกำลัง
day ใช่ไหม dusk night day เราเอาเป็น day เนาะเอาสิบห้าอันเฮ้ยมันมันมี game mode versus เว้ย versus กับ co-op วะ versus คือเหมือนต่อสู้กัน co-op คือเป็นเพื่อนกันคือมันยังไงวะ
กู
กูไม่รู้อะแต่เอา co-op ก่อนแล้วกัน
co-op ก็ co-op ก็เล่นหลายคน
ใหญ่
เออเอา co-op ไปโอ้ย
ใหญ่มึงมึงรีบกดเข้านะเว้ยมันมีปุ่ม refresh ใช่ไหม
เออกู อ่าอ่าอ่ากูกำลังกดเข้าห้องมึงชื่อห้องมึงชื่อไมอามี่ใช่ไหม
โอเคโอเคกูกดกู กูกดเล่นละ ใช่ใช่ใช่กำลังโหลดกำลังโหลด
อ่า
กดกำลังโหลดไปแล้วมันกำลังโหลด
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วใหญ่
เออว่ะไอ้เหี้ย กูเข้าพอดีเลยเหี้ย
รีบเข้าเข้าเข้ายัง
เก็บใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ใหญ่
กูกูกำลังเข้าเชี่ยเก็บจะ
โอ้ยโอเคโอ้ใหญ่มาแล้วโอเคโอ้กูกูเห็นมึง
ไอ้เหี้ย คุณภาพ
ระวังใหญ่ใหญ่เด็ด
ไอ้ไอ้เหี้ยคุณภาพเกมไอ้ อะไรวะเนี่ย ไอ้ไอ้เทเล
ระวังแล้วใหญ่ มึง มึงเห็นอย่างนี้น่ากลัวนะไอ้สัตว์
ที่
ใหญ่ มึงจากกูไปแล้วไอ้ กูกดออกแม่งเลย ใหญ่ ใหญ่
ไอ้กูกูไอ้กูไม่กลัวผีกูกลัวหน้ามึงเนี่ยไอ้
มึงหยุด
ไอ้เหี้ยหน้าอย่างลำบาก
กูก็กลัวหน้ามึงแต่แป๊บนึง
อ่ะ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกูหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่ ไอ้เหี้ย
คืออะไรวะเนี่ย
มึงคิดกูไปไหนแล้วเหี้ยมึงดูทำเหี้ยอะไรแล้ว
ผีกูก็หลุด
กูกดออก
ก็กูหลุดอ่ะ
ปุ่มปุ่มปุ่มกดออกไอ้เหี้ย คือกูปัดขวา
เอ๊ะออกไอ้เหี้ยกูเพิ่งเข้าไอ้
กูปัดขวาผู้หวังผลไปแล้วไอ้เหี้ย
กูเพิ่งเข้า ไอ้ อ้าวไอ้เหี้ยกูเอาไอ้เหี้ยกูเข้ามาได้
กูกดออกไปแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยใครอ่ะ
ใครอ่ะไอ้เหี้ยอะไรกูกดออกมาแล้วมึงเจอผีแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวเอาเข้ามาใหม่เลย
อ่ะเดี๋ยวนะเซิร์ฟยังอยู่อีกเหรอ
เข้ามาแล้ว มึงอยู่ไหนเนี่ย
เซิร์ฟยังอยู่เหรอวะ โอเคกลับมาแล้วเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง เซิร์ฟเวอร์หนึ่งใหญ่เสียง
อ่า
เสียงมึง
ว่าว่า
เสียงมึง
กู
กำลังจะหายจากกูไป
เอาเหรอเพื่อนกูเออเออไม่นะ
ไอ้สัตว์ ใหญ่
เชี่ย
ใหญ่โอเคกูกลับมาแล้วชาบี้ชาบี้ชาบี้มึงก็เดินไกลเกินชาบี้ ชาบี้
ไอ้เหี้ยกู
ใหญ่โอเคมึงเจอมึงเจอคัตตาร์ดหนึ่งอันโอเค
เอ้าเหลือสิบสี่อัน
มึงเจอมาแล้วหนึ่งอันใหญ่
คัสตาร์ด
โอเค
กระดาษเหี้ยเนี่ยคือคัสตาร์ดจัด
เออมึงคือคัตตาร์ดกูพูดผิด
เฮ้ยเฮ้ยกูหล่นหน้าเพื่อนมากกว่าหน้าผีอีกนะเนี่ยกูว่ากูว่าไอ้หน้าเพื่อนก็หล่อนละ
กู ก่อน ใหญ่เออ มึงน่ะมึงเข้าใจกูหน่อยเหอะเพื่อน
เขาเรียกกูตกใจ เอาเพื่อนไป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 ตามกูมาตามกูมา
ใหญ่ โอเคโอเคเราเราไปกันต่อเราไปกันต่อเถอะ ไอ้เหี้ยแค่เดิน
ไอ้เหี้ยกูต้อง
แค่เดินกูก็หนาวแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเออแค่เดินกูก็หลอนแล้วเกมนี้ยอดว่ะ
แล้วมึงดูดิมันหายากชิบหายเลย
ไอ้กูหลอน
ใหญ่ใหญ่
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นยากชิบหายเกมนี้ กูว่าเกมนี้จะเหมาะกับเป็นในจอยไอ้เหี้ย พูดจริงๆน่าจะเหมาะกับในจอยมาก
แต่แต่ถ้าต้องควบคุมดีๆมันก็มันก็เริ่มคล่องอยู่เหมือนกันนะ ไอ้เหี้ยแต่ผียังไม่โผล่เลย
เอออะไรวะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยมันมีปุ่มวิ่งด้วยว่ะมันมีปุ่มวิ่งสีแดงมึงลองกดดิ เอาเหี้ย
กดไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
เออว่ะ
ว่า
มันมีแค่กระโดดกับกด ไม่กดเหี้ยอะไรไม่ได้เลยต่างหากไอ้สัตว์มันคือปุ่มมันคือปุ่มหลอกดาวเหรอไอ้เหี้ยมันปุ่มหลอกดาวไอ้สัตว์
เออกด ปุ่มบอก ปุ่มบอกเรามาทำอะไรฮะปุ่มนี้ทำอะไร
บังหน้าจอไอ้เหี้ย อ๋อมันเป็นปุ่มไว้ versus อะไรกันหรือเปล่าวะแต่กูไม่รู้ว่ะในตอนนี้แม่งกดไม่ได้เลย
อ่า
อาจจะเป็นของคนละโหมดนะนี่ก็ไม่มั่นใจ
อืม ไม่น่า
ใหญ่ไอ้เหี้ยกูมีปัญหากับเน็ตมากกว่าไอ้สัตว์นี่กูเล่นเกมผีกูคนกลัวยังไงเนี่ย
มันไม่น่า มี
เออมันมันก็ไม่น่ากลัวนะแต่ว่าตอนนี้คือตัวมึงเดินติดๆแล้วเพื่อน
นะ ที่ไหนเดียว
เฮ้ยเหี้ยหายตัวมึงหายไปแล้ว
เออว้าวน่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ย
You are new host from play
โอ้ ยโอ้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 ย
กูคือ
รวย
กูคือ new host ไอสัตว์ใหญ่หลุดไปแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูเข้าใหม่
หยุดมึงไม่ต้องเข้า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 
เข้าใหม่ เข้ามาไล่เข้ามาละ
ไม่ต้องเข้าไอ้สัตว์
มาละ
ออกมา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสร้างห้องให้ก็ได้
ตั้งค่า เอ้ยเราเอา night เลยไหมไอ้เหี้ยไหนไหนตอนเช้ามันก็ชิลแล้วไม่ไม่เห็นมีผีสักตัวเลยไอ้เหี้ยหรือมันเป็นเพราะเน็ตก็ไม่รู้
ได้อ่าอ่ากดเอาเป็น night เลยเนาะ
ใช่ใช่เอ้ย กูกดรออะไรอ่ะกูกดรอเลย
ปราสาทโอเค
กำลังโหลด
คุณคุณละ
กูกำลังโหลดไปแล้ว
สร้างละสร้างละ
กู กูกำลังโหลด
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โหแดงมาเชียว
ใหญ่
แดงมาเชียว
เอาใหญ่ ไอ้เหี้ยแล้วมึงอยู่ไหนอะมันไม่มีชื่อวะ
กูเห็นชื่อมึงอยู่ข้างบนอ่ะ
กูไม่เห็น
เฮ้ยทำไมเซิร์ฟมันแดงจังวะ
กูไม่เห็น อ๋อนี่ไงมันปรับ เอช ดี อ๋อไอ้เหี้ยมันปรับ เอช ดี ยังไงแม่งก็ดินน้ำมันอยู่ดีนี่วะ แต่อย่างงี้ก็ดีแล้วนี่ ใช่ไหมใหญ่
ต้นไม้มีเจเนเรตไอ้
ใหญ่
เหี้ยแล้วฟังกูอยู่โทรศัพท์อุ้ยกูตกใจเสียงเพื่อน
กูอยู่ตรง กูอยู่ตรงไหนเนี่ยใหญ่
ไม่รู้ว่ากูกำลังเดินตามชื่อมึงอยู่
เคมึงรีบมานะไอ้สัตว์ อ๋อสีแดงพอกดสีแดงปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นสีขาวคือมันมันมันเหมือน
ไม่รู้ว่ากูปีน
โอเคไอ้เหี้ยที่ข้างนี้กูกดได้ละปุ่มวิ่งต่างๆอะ ตอนแรกกูกดไม่ได้
กูจะกดไม่ได้เลยคืออะไรวะ
แต่ว่ามันมันมัน
มึงไปทำอะไรบนหลัง
มันล็อกวิ่งให้เราอยู่แล้วเว้ยเพราะถ้าเรากดกดไปเนี่ยมัน
เฮ้ยเจอเจอเจอเพื่อนแล้ว
เหี้ย
มามี่
เจออะไรเจอ
มามี่มามี่เราอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผีไอ้สัตว์
ไป เราเองเราเองเราเอง
พ่อมึงไอ้เหี้ย ไม่ไม่เสียงผีผีมาผีมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผีมาผีมา
ล้างได้เพื่อน เอา
มันมันฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ยมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูไปละไอ้เหี้ย
ไม่ได้เสียงผี แต่ว่ากูยังไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ย มันพ่อมึงกูกูเตรียมปามือถือแล้วไอ้เหี้ยมัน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 อยู่ไหนก็ไม่รู้ไอ้สัส
กูยังไม่เห็นเลย
กูขอโทษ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  คาตา
ไม่เห็นชื่อมาเลย
ไอ้เหี้ยกูจะคาตากูตายหาบแล้ว
เอา อะไรเพื่อนเมื่อกี้มันเองตาเหรอ
กูตายแล้ว กูเก็บคัตตาร์ดให้มึงได้แล้วนะหนึ่งอันแล้วกูก็ตายหาไปเลย
โอ้ยกูยังไม่ดูเลยอะไรอ่ะ ผีอยู่ไหนวะ
เหี้ยอะไรเดี๋ยวเหี้ยอะไรเดี๋ยว
ผีทำอะไรกูไม่ได้เอา กลัวมาตาย เรามาตาย
ใหญ่ใหญ่เอามาตาไว้แล้วอ่ะไอ้อะ ใหญ่ตอนนี้ใหญ่กูกลายเป็นอมตะไปแล้วอ่ะไอ้สัส เขากลัวเกมจบ
เอาอิมโพโท
เขากลัวเกมจบเร็วอะวะ
กูว่าดิอะ ขนาดเกมมัสตายยังไม่ได้เลยอ่ะจริง
ใหญ่มันมันเน็ตมึงหรือเปล่าเพื่อน
คืออะไรเนี่ย อุ้ย
งั้นงั้นกูรอเข้าเลยนะ
ไอ้ที่กูเด็กตกใจ นี่ก็ตกใจตกใจเสียงมึง
ไม่ ไม่อะมี่ ยังเข้าได้อยู่เหรอมึงยังไม่ออกอีกเหรอ เคลียร์มาต่อกัน
เอามึงเข้ามาเหรอ
คัตตาสิบสี่ชิ้น ไอ้เหี้ยใหญ่มึงน่าจะรอกูก่อนแล้วกูควรไปตรงไหนละไอ้เหี้ย มึงมึงอาจจะไม่ตายแต่กูตายไงไอ้เหี้ย
เอ้ย
ใหญ่
หรือว่ากู เทพมาก
มึงอยู่ไหนวะเพื่อน แม่งไม่น่าปรับเป็นไนท์เลยไอ้สัตว์ ตอนเช้าก็ดีอยู่แล้วหาเรื่องไอ้เวน
ชื่อมึงอยู่เดี๋ยวเพื่อนกูกูเตือนตามชื่อนี่สารมึงหล่น ตรงเต็มพื้นเลยอะเวลาผีมาเสียงมันจะเป็นไงวะ
มันมันโอเคกูได้คัตตามาละ อีกหนึ่งอัน มันจะเป็นเสียงผีอะไอ้เหี้ยเออนั่นแหละ
สวยสวย
สามคัตตา
เสียงผีมันจะเป็นยังไงอะเอ้ยพอตเตอร์พอตเตอร์
อย่าเลยไอ้เหี้ยใหญ่เสียงใหญ่อยู่ไหน ไอ้เหี้ยกูกูเห็นผีเป็นใหญ่ไอ้สัตว์กูกดออกละ
เว้ย
ก็ไอ้เหี้ยละผีเอ้า
ทำไมอะเอ้า
เอาผี
ผีอะไรกูเอง
เดี๋ยวใหญ่ใหญ่
เออกูเอง
อันนี้มึง
อะไรมึงหลอนเพื่อนตัวเองนะ หลอนเพื่อนตัวเองอ่ะ
อันนี้คือหน้าตามึงเหรอไอเอา you have been caught กูตายละใหญ่ เมื่อกี้คือมึงเหรอ
เอ้า ใช่ใช่ใช่เป็นกูเองทำไมอ่ะ
ก็เฮียแล้วกูตายหาแล้วเมื่อกี้มันผีไอ้เหี้ยมึงก็เฮียแล้ว
กูเองไง
ใช่เหรอ
อ๋อ อ๋อคือกูเป็นผีเหรอ
อย่ามึงมึงปรับ versus หรืออะไร
อ๋อกูเป็นผี
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้กูหนีกูหนีมึงอะกูไม่ได้หนีผีเลยไอ้เหี้ย ใหญ่มึงไม่ต้องฆ่าอะไรอะไอ้สัส
อ๋อกูเป็น อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วกูเป็นผี
ใหญ่มึงไม่ต้องฆ่า
อ๋อ กูไม่อยู่กูนึกว่าเป็นไม่
มึงไม่ต้องฆ่าอะไรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เล่นอยู่
ออก
ไม่รู้ตัวเองเป็นผีไอ้เหี้ยเดินมาหากูไอ้สัส
ว่าอยู่แล้วไปอ๋อกูมาผีมาผีมันอ๋อใช่กูเป็นผี
ไอ้เหี้ยมึงมึงเล่นมาตั้งนาน
เข้าห้องเข้าห้องแวมไพร์ปะ เข้าห้องแวมไพร์ปะ
โอเคโอเคเล่นมาตั้งนานแม่งไม่รู้เลยเหี้ยตัวเองเป็นผีกูก็ไม่รู้ว่าเพื่อนกูเป็นผีเหมือนกันไอ้สัส
เข้ามัน กด อ๋อ เออ
เรียกร้องหากันตั้งนานไอ้เหี้ย
เออ
กูก็ว่าอยู่เป็นชื่อไม่ขึ้นไอ้สัส